ที่รักทุกคนค่ะ รีเสียงเพลงหน่อยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะเขาไปไหนกันหมดอ่ะ ฮะ ทำไมเขาไม่เข้ามาหรอเขา นั่นก็ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนวันนี้เนี่ยในนามของ True Academy Fantasia นะคะ แล้วก็ True Vision ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ได้ร่วมกิจกรรมงานลีลาศนะคะ ซึ่งจะมีกันทุกปี ซึ่งเป็นงานของโปรเจกต์ท่านประธาน วันลบนะคะ ก็ ยังเห็นว่าเขามีความสามารถในการแดนซ์นะคะ เราก็คงจะ โปรเจกต์นี้ถ้าได้รับการสนับสนุนชอบ ชอบไหมคะ จะได้มีต่อ นะคะ ค่ะก็วันนี้ในนามของพวกเราก็ขอบคุณที่จับฉลากและคุณเป็นผู้โชคดีในจำนวนแค่ สามสิบสอง คนที่ได้มานะคะ ก็ได้มาปาร์ตี้กับพวกเขา แต่ยังไงรบกวนถ้าเห็นภาพถ่ายภาพได้พูดคุยได้ กรุณาสงวนภาพ
สงวนภาพคือยังไงนะคะ อ๋อ โอเคค่ะ ให้ให้ใช้วิจารณญาณ
ไม่พี่เป้าปกติ
โอ้อันนี้เขาละไว้ เออเอาโอเคให้พี่เป้าพูดต่อก่อน อ่าทางนี้ค่ะ แหมไฟไม่แรงเลยนะ
ค่ะวันนี้ น้องๆจะมาหลักก็คือเดี๋ยวจะมาร้องเพลงนะคะ มาพูดคุยปาร์ตี้กัน แล้วอยากให้ทำอะไรอีกบ้างคะ
โห พี่เป้าบอกปิดไมค์ ไม่ใช่ คือวิชิน
คะ แค่นี้ก็ใกล้ชิดแล้วใช่ไหมคะแต่อีกแล้ว อยากให้บางครั้ง มองเขาโดยไม่ผ่านกล้องบ้างนะ เวลาช่วงนี้เป็นพิเศษจริงๆ พิเศษเลยว่าพวกคุณสามสิบสองคนน่ะ ได้จับตัวเป็นๆนะคะ ให้ให้คนอื่นๆอิจฉาบ้าง โอ้นี่นางนางจะลำดับ อ่าพูดทีละคน
ไม่พูดอะไรครับผม
พูดอะไรก็ได้พูดสิ
ครับผมสวัสดีนะครับทุกคนนะครับผู้โชคดีทุกท่านนะครับผม ก็ วันนี้รู้สึก ตื่นเต้นมากๆนะครับผมได้มาเจอทุกคนใกล้ๆตัวเป็นๆนะครับ
แต่มันมืดนะ
ก็ <laughs> ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขกันนะครับผมได้เจอกับ น้องๆที่ทุกคนรักนะครับผมยังไงก็ขอให้มีความสุขในวันนี้ครับผม ครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มา ดินเนอร์กับพี่ๆทุกคนนะครับ อยากจะบอกว่านอกจากพี่ๆจะมีความสุข พวกผมก็มีความสุขนะครับ
สตรีเหล็กสตรีเหล็ก
หล่อไปอีก สวัสดีครับ ก็วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็เหมือนว่า นานๆครั้งเนาะจะได้แบบมาทานข้าวกับพี่ๆแฟนคลับทุกคนก็ขอให้พี่ๆทุกคนมีความสุขในวันนี้มากๆครับผมขอบคุณครับ
ครับก็ ไบร์ทนะครับผม ก็เอาอะไร ก็วันนี้ครับผมวอเตอร์ไซด์ฮะอาหารอร่อยมากนะครับผมขอโม้ไว้ก่อนเลยแถวบ้านไบร์ทเองนะฮะก็
เห็นไหม ไม่เปิดเปิดไม่เป็นเปิดไม่เป็น
ครับก็ขอให้ทุกท่านทานอาหารให้อร่อยแล้วกันนะครับผมแค่เห็นหน้าพวกเราก็อิ่มกันแล้วล่ะนะ มีความสุขมากๆครับ
ค่ะ ต่อไปน้องไอซ์
สวัสดีค่ะ ยาย่าค่ะ ค่ะก็สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ได้มาร่วมดินเนอร์กับพวกเราวันนี้นะคะก็รู้สึก
อย่ายืนผิดที่นะ
ทำไมอะคะอ๋อ
ไปยืนตรงกลาง อะไรก็ชงยังชงไม่เลิก
ชงเข้มเลย ค่ะก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้เจอแฟนคลับของทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกๆคนนะคะ รวมถึงของไอซ์ด้วย <laughs> คือถ้าพูดชื่อมันจะยาวไปไงก็ก็เลย <laughs> ขำดังมาก ก็วันนี้ดีใจมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนกินอาหารกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ แล้วก็มีความสุขกลับไปทุกๆคนนะคะ
ค่ะสวัสดีนะคะเนสนะคะก็วันนี้รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาร่วมรับประทานอาหารเย็นด้วยกันทุกคนนะคะบางคนก็อาจจะนานๆเจอกันทีแต่วันนี้ก็เก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆกลับบ้านนะคะแล้วก็เรากินตามงบนะคะถ้าเกินก็จ่ายกันเองนะคะพี่เป้าบอกว่าอย่างนี้นะคะ ใช่ค่ะพวกเราก็จ่ายกันเองค่ะส้มตำอะไรอย่างนี้นะคะใช่ไหมคะพี่เป้า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนก็รู้สึกดีใจเหมือนเพื่อนๆทุกคนเช่นเดียวกัน ก็ได้มาเจอกันครบแปดคนอย่างนี้แล้วก็เจอพี่เป้าเจอพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็สนุกให้เต็มที่แล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะแนนนะคะ ก็รู้สึกดีใจเหมือนทุกๆคนที่พูดมาเหมือนกันทุกคนค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยเพราะว่าเหมือนได้เจอพี่ๆบ้านอื่นๆนะคะ ก็น่ารักกันทุกคนจริงๆนะคะ แบบว่าเดินมาพี่เขาก็แบบเตรียมถ่ายรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครเขาก็ถ่ายรูปเราก็รู้สึกว่าแบบปกติเรามากินไม่มีใครมาถ่ายรูปข้างหน้าเลยนะ <laughs> นี่แบบรู้สึกแบบดูพิเศษเลยอย่างเงี้ยก็ขอให้วันนี้นะคะเอ่อเก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆนะคะ แล้วก็ความอบอุ่นเนาะจากพวกเรานะคะค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ อาหารก็ควรจะลงได้แล้วนะคะ Water เอ็นเดอร์บอกว่าอาหารอร่อยยังไม่มาเลยนะคุณไบรท์ นะคะ ก็อย่างเดิมนะคะน้ำกับเครื่องดื่มเฉพาะ S นะคะ เอ่ออยู่ในงบประมาณอาหารก็ลงตามที่ทั้งหมดหกชุดแปดอย่าง นะคะนอกเหนือจากนี้ถ้าอยากทานนี้ก็สั่งได้เลย แต่จ่ายเอง <laughs> เพราะว่าพี่จะได้คุมงบประมาณได้นะคะส่วนน้องๆสั่งได้เลยเดี๋ยวเราเลี้ยง นะคะ ก็คิดว่าวันนี้แหละเอ่อเป็นเป็นโอกาสดีนะคะพี่ก็ไม่ได้เจอเราพวกเรา ได้ใกล้ชิดอย่างนี้อีกก็คิดถึงนะคะแล้วก็คิดว่า มันจะมี เอ เอฟ ต่อๆไปเรื่อยๆเนี่ยผลงานก็ลองติดตาม
ค่ะ อันนี้ยังมี
ก็เดี๋ยวก็จะมี สี่เมษายนนะเราจะมี Reunion เอ เอฟ ทุกรุ่นนะคะ สรุปแล้วค่ะนะคะยังไงขอเคลียร์ ทั้งหมดเลยนะคะเคลียร์เคลียร์คิวไว้ด้วยนะคะว่าเราเรา เอ่อทุกรุ่นจะมาเราจะมาเป็นพี่น้องได้ร้องคนละท่อนคนละคำ นะคะ นะคะก็เอ่อพวกเราก็ คงมีผลงานต่อไปเรื่อยๆแล้วก็พวกเราจะสนับสนุน ในนามของแฟนคลับรักตลอดไป ค่ะ ค่ะ ไปร้องเพลงเถอะ